อดีตประธานรัฐสภาและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายพิชัย รัตตกุล ซึ่งเข้ารับการรักษาด้วยอาการป่วยมะเร็งปอดที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาได้ถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบที่โรงพยาบาลศิริราชนายพิชัย รัตตกุลเกิดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2469 ที่จังหวัดพระนครในครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนซึ่งบรรพบุรุษได้เดินทางมายังประเทศไทยเมื่อต้นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ โดยเป็นบุตรของนายพิสารกับนางวิไลรัตตกุล โดยพิชัยเป็นบุตรคนโตจากพี่น้องทั้งหมด 9 คน จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน จากนั้นจึงไปศึกษาต่อด้านพาณิชยศาสตร์ที่โรงเรียนเซนต์สตีเฟนที่ฮ่องกง หลังจบการศึกษาแล้วได้กลับมาดูแลธุรกิจของครอบครัวก่อนจะเข้าสู่แวดวงการเมืองชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงจรวยรัตตกุล มีบุตรชาย2คนคือดร.พิจิตร รัตตกุล อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และดร.อนันทชัย รัตตกุล มีบุตรสาว1คนคือคุณหญิงพัชรีว่องไพฑูรย์ ซึ่งสมรสกับดร.วีระนนท์ว่องไพฑูรย์ นายพิชัยเริ่มเข้าสู่แวดวงการเมืองด้วยการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2501 โดยมีนายควงอภัยวงศ์เป็นหัวหน้าพรรคณขณะนั้นและเป็นสสพื้นที่กรุงเทพมหานครในการเลือกตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2512 ก่อนเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาไม่นานนายพิชัยได้เป็น1ใน 100 ของบุคคลที่ลงชื่อคัดค้านการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของจอมพลถนอมกิติขจรและเป็น1ใน 4 สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่ลงชื่อในคราวนั้น อีก3คนคือนายดำรงรัฐพิพัฒน์นายเทพโชตินุชิตและนายชวลิตอภัยวงศ์นายพิชัยได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติในปีพ.ศ. 2516 ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชแต่ยังไม่ได้เริ่มปฏิบัติงานเนื่องจากไม่ได้รับความไว้วางใจจากสภาในการแถลงนโยบายต่อมาในปีพ.ศ. 2519 ได้รับการแต่งตั้งอีกครั้งจนกระทั่งพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากนายกรัฐมนตรีลาออกและได้รับการแต่งตั้งอีกสมัยหนึ่งแต่ดำรงตำแหน่งได้เพียง 12 วันและได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณเพียงวันเดียวก็ต้องพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากการรัฐประหารของพลเรือเอกสงัดชลออยู่ จากนั้นได้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในปีพ.ศ. 2525 หลังจากการครบวาระของพันเอกพิเศษดร.ถนัดคอมันซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงนี้ได้ร่วมเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ให้การสนับสนุนการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งมีนายพิชัยได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยในปีพ.ศ. 2529 จากนั้นในรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวันนายพิชัยและพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลในวาระแรกและเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรี แต่ในวาระที่2ของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนายพิชัยและพรรคประชาธิปัตย์ได้ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเนื่องจากมีเสียงสนับสนุนรัฐบาลในสภาเป็นจำนวนมากเนื่องจากไม่ต้องการให้เกิดสภาพการเป็นเผด็จการรัฐสภา ในวาระของการเป็นหัวหน้าพรรคของนายพิชัยนั้นได้มีเหตุการณ์ความแตกแยกในพรรคเกิดขึ้นเมื่อกลุ่ม10 มกราที่นำโดยนายวีระมุสิกพงศ์ได้ลาออกจากพรรคไปเนื่องจากความขัดแย้งกันในการแต่งตั้งหัวหน้าพรรค จากนั้นเมื่อนายชวนหลีกภัยเป็นหัวหน้าพรรคและเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยที่2นายพิชัยได้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบกิจการเกี่ยวกับต่างประเทศและรับผิดชอบการจัดมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมปี 1998 และได้ดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาด้วยหลังจากนั้นไม่นานนายพิชัยได้วางมือจากการเมืองเนื่องจากมีอายุที่มากแล้วจนได้รับฉายาว่าคุณปู่แต่ยังมีตำแหน่งเป็นสภาที่ปรึกษาของพรรคประชาธิปัตย์อยู่ นอกจากนี้นายพิชัยมีตำแหน่งเป็นประธานสโมสรโรตารี่ในประเทศไทยและเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ดำรงตำแหน่งประธานสโมสรโรตารี่สากลในช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2545 ถึง 2546 โดยดร.พิจิตร รัตตกุลซึ่งเป็นลูกชายได้เปิดเผยว่าขออนุญาตกราบเรียนพี่ๆและเพื่อนๆวันนี้เมื่อเวลา 13:15 น.คุณพ่อพิชัย รัตตกุลได้จากไปด้วยอาการสงบโดยจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดเทพศิรินทราวาสศาลากลางน้ำพร้อมกับมีพิธีพระราชทานอาบน้ำศพ